ครับส่วนข่าวนี้ครับตำรวจเองนะครับช่วงนี้ก็เดินหน้านะครับกวาดล้างในเรื่องของการพนันเห็นว่ามีหลายที่เลยทีเดียวนะครับอย่างล่าสุดที่ชลบุรีนะครับมีคนเนี่ยไปเปิดรีสอร์ทแห่งหนึ่งแล้วก็ลักลอบเล่นการพนันกัน
ค่ะ เขาบอกว่านี่เป็นบ่อนใหญ่ด้วย
บ่อนใหญ่ด้วยนะครับเล่น เต๋าปั่นนะครับก็จับนักพนันได้ถึง26คนนะครับมีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงยึดของกลางได้เยอะเลยทีเดียวนะครับช่วงเวลาประมาณสักตี 4ที่ผ่านมานะครับพันตำรวจเอกโสรสเอี่ยมสะอาดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนก็นำกำลังชุดสืบสวนนะครับตำรวจอาสาสมัครกว่า10นายปิดล้อมจับกุมนะครับบ่อนพนันเต๋าปั่นก็ได้นักพนันนะครับ26 คนด้วยกันเป็นชาย7คนหญิง19คนของกลางนะครับเงินสด 3,140 บาทและก็มีอุปกรณ์ในการเล่นการพนันนะครับเต๋าปั่นเนี่ยก็มีครกหินขนาดใหญ่มีลูกเต๋ามีไม้หนีบเงินนะครับแล้วก็โต๊ะพนันหลังจากเข้าไปตรวจค้นนะครับก็พบว่ามีการลักลอบเล่นการพนันกันจริงก็คือไปเปิดรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับชื่อว่าบุปผารีสอร์ทการ์เด้นที่นาจอมเทียนนะครับจังหวัดชลบุรีเนี่ยลักลอบเล่นการพนันในพื้นที่ครับ ทางตำรวจบอกนะครับว่าที่ผ่านมามีการสืบทราบมานะครับว่ามีการลักลอบเล่นการพนันนะครับภายในรีสอร์ทแห่งนี้ก็คือมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับและพอสืบทราบว่าแน่ชัดว่าเล่นพนันจริงเนี่ยตำรวจเขาก็กระจายกำลังลงพื้นที่เรียกได้ว่าปิดประตูตีแมวเลยก็ได้นะครับคือไม่ให้ผู้พนันเนี่ยตั้งตัวเลยทีเดียวก็จู่โจมเข้าไปจับกุมนะครับจนสามารถจับกุมนักพนันไว้ได้ทั้งหมด เบื้องต้นนะครับก็มีนายสุชาติอนุโชติรับเป็นเจ้ามือก็บอกว่ามีการเปิดห้องเช่านะครับเป็นรายเดือนมีข้าวปลาอาหารดูแลนักพนันอย่างดีส่วนคนที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับคือนายอานนท์บุญชุมนะครับก็รับเป็นเจ้าของบ้านตำรวจก็ควบคุมตัวทั้งหมดนะครับส่งให้พนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับฐานร่วมกันลักลอบเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ